สำหรับวันนี้รายการอีหลีตี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เป็นคลิปที่ว่าได้ถ่ายไว้นานมากแล้วค่ะ ตอนที่ไปไหว้พระบรมธาตุวาดได้บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ไปชมกันเลย พระธาตุนาดูนหรือพุทธมณฑลแห่งอีสาน พระธาตุองค์สีขาวงดงาม หนึ่งในพระธาตุที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดทางภาคอีสาน ซึ่งจำลองแบบมาจากศิลปะสมัยทวาราวดี ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,000 ปีค่ะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่พระธาตุนาดูนนะคะ ก็คือกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล เยี่ยมชมศูนย์พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมจำปาสี และเดินเล่นในสวนรุกขชาติอันร่มรื่นค่ะ ลักษณะเด่นของพระธาตุนาดูนนะคะ รอบๆฐานทั้งสองชั้นของพระธาตุมีเจดีย์องค์เล็กประจำทิศทั้ง4และมีพระพุทธรูปประจำซุ้ม4องค์ค่ะ
สถานที่แห่งนี้นี่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับองค์พระธาตุอะค่ะ ก็เลยอยากพาเด็กมาเยี่ยมนมัสการมาเยี่ยมชมด้วย พาเด็กมาดูด้วยค่ะ เป็นสถานที่ห่างจากบ้านของเราค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคู่บ้านคู่เมืองของเราด้วยค่ะ ก็เลยอยากพาเด็กมาเยี่ยมชมอยู่ค่ะ ตอนเด็กที่มานี่เด็กมันสนุกสนานมากเด็กมันดีใจมากนะคะ ที่จะได้มาเยี่ยมที่จะได้มานมัสการพระธาตุนาดูนค่ะ เพราะว่าเด็กเหล่านี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนี่ก็มีวัดอยู่ใกล้บ้านนี่ใกล้ๆกับโรงเรียนนี่ มันก็เข้าไปเยี่ยมชมบ่อยๆ มันก็เข้าไปนมัสการพระอยู่ที่วัดบ่อยๆค่ะ พอได้ยินข่าวว่าจะมาพาทัศนศึกษาดูงานที่องค์พระธาตุนาดูนมันดีใจใหญ่เลยค่ะ ขณะนี้เด็กกำลังไปอะไรล่ะ ไปสัมผัสกับคล้องกับไอ้อะไรนั่นแหละค่ะ เวียนเทียนแล้ว3 รอบค่ะ พาเด็กเวียนเทียนแล้ว3 รอบ เด็กตื่นเต้นมากนะคะ บอกให้กินข้าวก่อนมันก็ไม่ยอมกินนะคะ ค่ะ ก็ความเชื่อก็คือก็เหมือนกับองค์พระธาตุพนมเลยค่ะ เรามีความเชื่อว่า พระอัฐิของพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละค่ะกราบไหว้บูชาเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ ค่ะ
สำหรับพระธาตุนาดูนอยู่ห่างจากตัวเมืองมหาสารคามประมาณ 65 กิโลค่ะ การเดินทางก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะสำหรับคนที่มีรถส่วนตัว แต่ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัว ก็สามารถนั่งรถสายสารคามบุรีรัมย์ไปลงที่แยกนาดูนค่ะ ค่าโดยสารประมาณ 60 บาท จากนั้นต้องหารถรับจ้างไปส่งที่พระธาตุนาดูนซึ่งอยู่ห่างจากแยกนาดูนออกไปประมาณ 2.5 กิโลเมตร พระธาตุนาดูนเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ ไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระธาตุนาดูนพวกเราสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ไปที่จังหวัดมหาสารคาม ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่พระธาตุนาดูนบ้างนะคะ